ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน โออิชิ สลิมเทอโรนปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้สุด exclusive นะครับที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับกับฮอร์โมนสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากโออิชิที่โออิชิคิดค้นขึ้นขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน
วันนี้เราเปิดตัวขวดสลิม 15 บาทนะครับ ก็โออิชิตั้งใจออกขวดไซส์นี้เนี่ยมาให้วัยว้าวุ่นทุกคนเลยครับ ก็ได้มาฉีดต่อมฮอร์โมนความสดชื่นกันนะครับวันนี้เราเปิดตัวขวดสลิม
โออิชิ สลิมเทอโรนปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้สุด exclusive นะครับที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับกับฮอร์โมนสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากโออิชิที่โออิชิคิดค้นขึ้น
15 บาทนะครับ ก็โออิชิตั้งใจออกขวดไซส์นี้เนี่ยมาให้วัยว้าวุ่นทุกคนเลยครับ ก็ได้มาฉีดต่อมฮอร์โมนความสดชื่นกันนะครับ
พอรู้แล้ว นี้ ตกใจได้ทันที ตอบตรงที่ใจ เจอคนเนี้ยสิ บอกตรงแล้วจบ อยาก เลย
และนี่คือ3ฮอร์โมนสายพันธุ์ใหม่ที่มากับโออิชิขวดสลิมขอเสียงดังๆให้กับเก้า
ไหนใครรักไผ่ทำปากจู
สไปซ์แหละครับผมมีกระแสอะไรกลับมาหาเราบ้างไหมเอ่ย
ค่ะก็สไปร์ใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นการสอนที่ดีคนสุดท้ายครับ
ค่ะ สรุปเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็คาใจเหมือนกันเป็นปะคะ
โอ้ยไม่เป็นครับไม่เป็นแต่คือเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็จะถามว่าทีไปไหนอะไรอย่างงี้
ไม่เป็นนะ
เกิดคู่จิ้น
ทีไปไหน
ใช่ครับ
คู่จิ้นเป็นคู่จิ้นกันอ่ะแล้วเรามาเริ่มคำถามสุดพิเศษก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
สำหรับความรู้สึกค่ะที่ได้มีโอกาสมาเป็น brand ambassador ในครั้งนี้สำหรับโออิชิขวดสลิมนั่นเองเป็นการทำงานแบบ brand ambassador ร่วมกันทั้ง3คนครั้งแรกด้วยใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะที่ได้มาเป็น brand ambassador ของชาเขียวโออิชิแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งได้มาทำตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกอินไปกับแบรนด์ชาเขียวที่เราชอบมากๆเพิ่มขึ้นอีกครับ
ค่ะเก้าก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็น ตัวแทนเนาะแล้วก็โออิชิก็ได้รับเหมือนว่าไว้วางใจเราเป็นคนที่สื่อสารกับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เก้าก็จะตั้งใจทำงานตรงนี้ให้มากๆค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะให้กำลังใจพวกเราสามคนด้วยค่ะ
สวย
สุดท้ายครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าชาเขียวเนี่ยเป็นแบรนด์ชาเขียวคุณภาพจากญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับต้นตำรับขนาดแท้เลยก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาทำตรงจุดนี้ก็ภาคภูมิใจมากครับแล้วสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมและตอนนี้ โอ้โห
แน่นอนค่ะมันก็ เล็กแล้วก็กระชับมือด้วย
เดี๋ยวก่อนนะอยาก ทำท่าของเอาพี่หนุ่มทั้งสองแย่งกันเก็บ
เอาจริงๆ ยุงบินผ่านก็กรี๊ดแล้วอ่ะ
ระหว่างนั้นฮะเราก็ดูโชว์จากด้านหลังสองคนไปนะครับผม
กำลังงงว่าทำไมน้อง
ทางนี้มาไวมาก
และนี่เซ็นสดๆนะฮะ
เขา
อ้าวเซ็นผิดเซ็นเป็นชื่อก้าวไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ
3 2 1หมดเวลาครับ
หมดเวลาขออนุญาตนับทางนี้ก่อนครับ
โอ้โห 4 3 2 1แพ้เลย แพ้แล้วครับพี่ปองของรางวัลของเรา
คุณสองคน
โอ้ โอ้
เอาซิ
เฮ้ยเดี๋ยว ลักษณะเป็นงานมาก เฮ้ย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 
ไหว้พระ ลงหัวด้วยเดินมาเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว มาร์ชถ้ามาร์ชทำเงี้ยไอ้นี่ชนระนาวเลยนะ
อย่างนี้เลยนะ
มันชนกันระนาวเลยนะไปอ่ะหนึ่งสองสามไป เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเราบังแค่น้องคุกเข่าก็หัวก็เลยแล้ว
คำถามแรกมีอยู่ว่า
โรงเรียนที่ใช้ถ่ายทำ
อย่างลุงฟังก่อนดิ
ตอบได้ครับ
เดี๋ยวครับไม่เกี่ยวหรอกครับ
เขาตอบได้
เอาใหม่ครับ ต่ออยากเล่นด้วยอะครับ
ต่ออยากเล่นด้วยเหรอ
ครับ โรงเรียนที่ใช้ถ่ายทำฮอร์โมนวัยว้าวุ่นคือโรงเรียนอะไรครับ
เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ถูกไหมครับถูกไหมมาร์ช ถูกเปล่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ โอเค รับของรางวัลนะฮะจากมาร์ชไปเลยครับนั่นก็คือ โม
ใส่ให้หน่อยไหมให้มาใส่ให้ดีกว่าให้มาใส่ให้ไหมใส่ให้
ใส่ไม่ถูกต้องใส่ไงโอ้โหแลดูพี่น้องมากเลย
โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูป